ซ้าย ปั่นดิ ปั่นโค้ง โค้งโอ้โห เดอะหมุนครับทุกคน ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ ครับ สวัสดีครับทุกคนครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนครับก็คลิปนี้นะครับจะทำการลุยแรงค์กันบ้างทุกคนก็อยากทุกคนทราบดีนะครับว่าช่องของผมหรือว่าช่อง RETURNz Studio นี้นะครับจะเป็นการอัปเดตข่าวสารซะส่วนใหญ่นะทุกคนซึ่งไม่มีการลงแข่งหรือว่าลุยแรงค์อะไรเลยนะครับก็คลิปนี้นะครับผมจะทำการลุยแรงค์ให้ทุกคนดูบ้างแล้วกันนะครับเพราะว่าผมเองนะครับทุกคนไม่เคยได้เล่นเลยนะทุกคนเพียงแค่เข้ามาอัปเดตข่าวสารเท่านั้นนะครับซึ่งไม่ได้ลงเล่นหรือว่าไม่ได้เข้าเล่นแบบนานมากๆเลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูแล้วกันนะครับว่าฝีมือของผมจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับไปรับชมเลยทุกคน ก็นี่นะทุกคนอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับวันนี้ก็คือจัดเป็น full team ของแมนยูทุกคนหรือว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็รายละเอียดทีมตามนี้นะครับมีผู้รักษาประตูเป็นคอนเทนต์ทุกคนอังเดโอนาน่านะครับเซนเตอร์แบ็กมีวารานกับมาร์ติเนสครับทุกคนแบ็กซ้ายนะครับเป็นเจชอหรือลูกชอนะครับทุกคนแล้วก็มีแบ็กขวาเป็นดาโลเสาแปดครับทุกคนแล้วก็มีกองกลางตัวรับเป็นคาเซมิโร่นะครับกองกลางตัวรุกสองตัวมีบรูโน่เฟอร์นันเดสทุกคนกับเมสันเมาส์นะครับปีกซ้ายแรดฟอร์ดปีกขวากรานาโชแล้วก็รัสมุสฮอยลุนเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับ ซึ่ง playing style วันนี้นะครับเป็น Quick Counter คนโค้ชก็คือเป็นชาบีอลอนโซนะครับก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับทุกคนเราไปลุยแรงกันเลยแล้วกันนะครับ let's go โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้นะครับผมจับคู่เสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ full team แมนยูนะครับที่จะไปลุยแรงกันทุกคนโอ้โหมีลุคชอไม่ฟิตครับทุกคนหัวแดงเลยนะครับแต่ว่าสำรองแบ็กซ้ายเราก็ ไม่มีทุกคนก็ไปลุยตามเท่าที่มีแล้วกันนะครับ มาทุกคนเข้าสู่เกมเรียบร้อยนะครับเจอกับทีมชาติอิตาลีครับทุกคน มาครับเกียร์ลูกเปิดโอ้โหจะเกียร์ลูกเปิดก็ติดแล้วครับโอ้โหบาจีจัดนี่ครับ มาครับเดี๋ยวก็ดาโลมาที่โอ้โหไม่ได้เลยครับ เล่นยังไงเดี๋ยวเนี่ยบอกเลยครับผมอย่างที่บอกไปนะครับว่าผมไม่เล่นนานมากผมก็อาจจะแบบชุลมุนนิดหน่อยนะคนอาจจะเล่นยังไม่ตึงเท่าไหร่นะครับเพราะว่ายังอยู่ในช่วงที่กลับมาเล่นนะครับทุกคนโอ้โหแล้วบังคับยังไงครับเนี่ยจะโดนเลยหรือเปล่าครับแล้วโอ้โหโดน double touch โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ ยังไม่ทันได้ตั้งตัวบังคับกองหลังเลยทุกคนนี่ครับ แม่ โดนรับน้องซะแล้วครับทุกคนกลับมาเล่นครั้งแรกนี่ครับ
Leerlo bien y actuar en consecuencia.
โอ้โหตึงจัดๆครับผม มาเอาใหม่ครับ เกียร์ลูกเปิดครับทุกคน ยังไงดีครับแทงมาทางตรงเลยครับแล้วโอ้โหไม่ทะลุด้วยครับ แหมไม่เหมือนเปสสองพันยี่สิบเอ็ดเลยนี่ครับ โอ้โหมาครับแล้วบังคับยังไงดีลูกนี้ลูกนี้ double touch อีกแล้ว เคลียร์ไปก่อนครับทุกคนนี่ครับ มาหนึ่งสองหนึ่งสองโอ้โหช้า ช้าแล้วโดนสองศูนย์หรือเปล่าสองศูนย์เรียบร้อยครับทุกคนอ๋อล้ำหน้าครับ <laughs> ยังอยู่ครับ มาเกือบไปแล้วทุกคนเกือบโดนแบบเละเทะซะแล้วนะครับก็มาดูแล้วกันนะครับว่าผมจะกลับมาได้หรือเปล่านะครับสำหรับเกมนี้ทุกคน เตะแบ็คครับ มาที่ทางซ้ายก่อนเลยแล้วกันครับทุกคน เจชอผมเจชอไม่ฟิตนะครับก็จ่ายก่อนเลยครับคืนมาโอ้โหคืนติดอีกแล้วครับ แหมเล่นไม่เป็นเลยว่ะทุกคน <laughs> ก็ถ้าเล่นขัดหูขัดตายังไงขออภัยด้วยนี่ครับมาคืนไปตรงกลางก่อนยาวมาครับที่เมสันเมาส์ครับผมต่อไปครับแล้วโอ้โหใช่แล้วครับได้อยู่ครับทุกคนแทงมาทางฝั่งนี้ครับดึงก่อนดึงก่อน <laughs> ออกข้างครับ แม่ แล้วโอเคดักได้ครับไปตรงกลางดิสวยแทงต่อแทงต่อเอายังได้อยู่ครับคืนมา ไม่ได้ครับทุกคนมาหัวเสียจัดเลยครับตอนนี้ก็เล่นไม่ดียังไงขออภัยด้วยทุกคนก็ยังไงติชมได้เลยผมก็คือกลับเพิ่งกลับมาเล่นนี่ครับ ดักดิสวยครับดักแล้วสวนมาตรงกลางครับคาเซมิโร่คาเซมิโร่เลียงจีนไปครับแทงดิทางตรงครับสวย มาผมรับมุดหอยลุนครับโอ้โหไม่มีเพื่อนเติมเลยว่ะโอ้จาน อะไรครับเนี่ยตัวสุดท้ายด้วยทุกคนต้องแดงเลยนะเนี่ย โอ้โห แม่เจ็บเลยโอ้โหเรียบร้อยครับทอบอหนึ่งปัตตานีครับ ใครครับเนี่ยรูดิเกอร์หรือเปล่าโอ้โหละมุดผมเจ็บเลยครับ มาเป็นตัวนิโอรูดิเกอร์ทุกคนโดนใบแดงไปนะครับจังหวะนี้ตัวสุดท้ายครับทุกคน โอ้ โหก็ได้เปรียบทุกคนเราตัวเยอะกว่านะครับมาดูกันนะครับว่าผมจะกลับมาได้หรือเปล่าทุกคนโดนไปแบบไวมากๆนะครับ ฟรีคิกครับ ใครครับเนี่ย บูโน่อ่ะบูโน่อยู่ที่บอลเปลี่ยน มีใครบ้างวะ โอ้โหเดี๋ยวลองดูเท้าซ้ายเลยกันครับทุกคน เท้าซ้ายเป็น ลิซันโดมาร์ติเนสอ่ะ อ่ะลองปั่นดูครับ แล้วโอ้โหติดกำแพงครับทุกคน ยังไม่ได้ครับมาลุยต่อครับ เตียโกดาโลดาโลเสาแปด ไม่ได้ครับทุกคนติดอีกแล้วครับแล้วโดนโต้มาจังหวะนี้ ดักดิเมสันเมาส์เลี้ยงไป มาที่วารานโอเคล้ำหน้าทุกคนเขารีบจ่ายไปเนี่ยก็โอเคเรายังได้อยู่ครับ เนี่ยคนล้ำหน้านี่ครับ โอ้โห แบบยังไม่เข้าที่เข้าทางนะคนก็เดี๋ยวต้องปรับจูนไปเรื่อยๆนะคนก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าผมเพิ่งกลับมาเล่นเลยนะคนเพราะว่าหยุดเล่นไปนานมากๆนะครับ เราไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรทุกคนก็ไปรอเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าฝั่งเขาน่าจะต้องมีการเปลี่ยนทุกคนเพราะว่ามีการโดนใบแดงหนึ่งตัวนะครับ มาทุกคนเข้าสู่เกมกันต่อครับ ตอนนี้ก็โดนนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับทุกคน โอ้โหโดนไวมากครับ มาทุกคนเล่นสั้นๆมาเอาเลยโดนดักหรือเปล่าเนี่ยคืนไปก่อนโอเค มาคืนมา หนึ่งสอง ครับ มาที่กรานาโชวนก่อนครับใจเย็นครับแทงไปดิแทงไม่ถึงครับทุกคน แหม มาที่ยังไงครับ จังหวะนี้สวยตัดมาได้กราโชเข้ากลางไปก่อน มาที่ลูกชอครับลูกชอแทงดิสวย สวยเดี๋ยวยิง เรียบร้อยโอ้โห ซัดไกลไปครับทุกคน ได้จังหวะแล้วเราต้องซัดก่อนนะผมตามมาเสมอ หนึ่งหนึ่ง ครับ จากใครครับเนี่ยมาคัสแรดฟอร์ดหรือเปล่า เป็น ใช่ป่าวะ อ่าใช่ครับทุกคนเป็นแรชชี่ครับทุกคนมาคัสแรดฟอร์ดนะครับ แล้วจะโดนเกียร์ลูกเปิดหรือเปล่าครับทุกคนลูกเคลียร์ครับสวยดักไว้ได้ครับใจเย็นๆครับผมต่อสั้นๆก่อนครับไปทางซ้าย สวยครับมาที่ลูกชอครับ ลูกชอลากขึ้นมาที่มาคัสแรดฟอร์ดขึ้นมาหนึ่งสองไปดิหนึ่งสองโอ้โห แล้วผิดตัวทุกคนตัวที่จะส่งมันไม่วิ่งครับ แล้วมาอีกแล้วครับทุกคนโดนมา วินิเปิดมาแล้วอุ้ย มาเกือบโดนครับทุกคน อังเดโอนาน่าเซฟไว้ได้ครับยังอยู่ครับ แล้วเปิดติดด้วยครับทุกคนเฮียคอนเทนต์จัดอังเดโอนาน่า มาที่เจชอครับ เจชอมาริมเส้นโอ้โหจับบอลยาวจัดมาคาเรดฟอร์ด แล้วโดนสวนมาจังหวะนี้ครับทุกคนริชาริสันเหรอดักดิดักดิสวย ยังไงครับ โอ้โหกลางหลังกองหลังผมแบบบังคับยากจัดครับตอนนี้ ยังแบบไม่เข้ามือเท่าไหร่นะทุกคน สวนมาครับกานาโชมาที่ฮอยลุนฮอยลุนไม่ถึงครับ ไม่ถึงแล้วทดเวลาสามนาทีจะโดนลูกสองหรือเปล่าเนี่ย แล้ว เรียบร้อยเลยครับโดนง่ายจัดครับทุกคน ยังแบบบังคับกองหลังไม่เข้ามือเลยนะครับคนก็ใครมีแบบ มีทริคแนะนำก็ทักบอกได้นะผมบอกเลยว่าผมเพิ่งกลับมาเล่นจริงๆนะครับ มาเกียร์ลูกเคลียร์ครับเกียร์ลูกเคลียร์แล้วเติมไม่ถึงครับอ๋อแล้วดักได้อยู่ดักได้อยู่ก็โอ้โหเสียบอลจบครึ่งแรกครับทุกคนเป็นเกมที่ชุลมุนจัดเลยทุกคนโลกจัดเลยนะไม่ใช่หมายถึงเขานะครับผมเลยครับผมโลกจัดเลยนะ <laughs> แม่มาลุยกันต่อทุกคนไม่ต้องเปลี่ยนตัวนะครับเพราะว่าตัวหลักผมมีแค่นี้ครับผมสำหรับฟูลทีมแมนยูนะครับ มาลุยกันต่อทุกคน มาที่เอาดักได้ครับโอ้โห กาจะสวนสักหน่อยครับสวยครับวารานแทงมาดิแทงยาวๆมาแทงต่อไปรัสมุดฮอยลุนยังไม่ได้ครับ แม่ นึกว่าจะแบบตีเสมอซะแล้วทุกคน คาซิมิโร่ครับมาที่มาคัสแรดฟอร์ดปั่นโค้งๆเข้ามือครับ โอ้โห ไม่ได้เลยทุกคนไม่เหมือนเปสวันยี่สิบเอ็ดนะถ้าเปสวันยี่สิบเอ็ดผมว่าว่าปั่นแบบนี้น่าจะเข้าแล้วนะครับทุกคน มาดวลต่อครับดาโลแทงต่อไปดิล้ำหน้าหรือเปล่าเนี่ย แล้วอู้ไม่ล้ำด้วย ล้ำหรือเปล่าวะ โอ้โหอ๋อโอเคล้ำหน้าทุกคนถ้าไม่ล้ำก็ยิงไม่เข้านะครับผมโอ้โหแย่จัดนี่ครับ มาลุยกันต่อทุกคน ทุกคนคิดว่าผมจะกลับมาได้หรือเปล่านะครับตอนนี้ก็คือขอแค่เสมอก่อนแล้วผมมาครับเมสันเมาส์ลองไกลโอ้โห ดาวยิงสูงสุดครับทุกคนมายอดมะพร้าวเลยครับ โอ้โห รีบไปไหนครับเนี่ย มาลุยกันต่อครับ บอลมาที่ฝั่งขวาสวยเอ้ายังไงครับได้อยู่คาซิมิโร่ หอยลุนแทงมาดิแทงออกไปหนึ่งสองวิ่งมา กรานาโชปั่นโค้งโค้งโอ้โหติดเซฟอีกแล้วเรียบร้อยสองประตูต่อสองครับ นี่คนเดิมหรือเปล่านะเป็นมาคัสแรดฟอร์ดคนเดิมครับทุกคน ถือว่าได้อยู่นะโอเคไม่เสียหายทุกคน สองสอง ครับ แล้วมาลูกเคลียร์อีกแล้วครับทุกคนโอเคดักได้หรือเปล่าดักได้อยู่ครับเอาโอ้โหเสียบอล ยังไงครับ มาที่ฝั่งขวาสวยครับ ใครครับเนี่ย เมสันเมาส์เมสันเมาส์แทงออกไปดิสวย ยังไงวิ่งแล้วแทงทะลุหรือเปล่า แล้วทะลุด้วยทุกคนรัสมุดฮอยลุนสามสอง โอ้โห เก่งจังวะนี่ ยิงได้ก็พูดเอาหน่อยทุกคน รัสมุดฮอยลุนครับทุกคนประตูที่สามนะครับ
Está por delante en algún momento del partido.
มาทุกคนพลิกแซง สามสอง แล้วนะครับจะจบที่สกอร์นี้หรือเปล่านะครับ มาดูต้องระวังครับทุกคนทีเด็ดลูกเคลียร์นะครับยังไงครับ น่ากลัวจัดครับทุกคนเราต้องแบบบังคับกองหลังให้ดีนะครับผมแล้วก็กองหลังผมโอ้โหหมดแรงแล้วด้วยดิสวยครับวารานวารานไปเข้ากลางก่อนสวยคาเซมิโร่คาเซมิโร่จับยาวครับ ยังไงครับ โอเค เอา ล้ำหน้าหรือฟาวครับเนี่ย แล้วโอ้โหโดนเหลืองด้วยน่าจะฟาวครับทุกคน
Si se me apura.
เดียโก้ดาโลไปฟาวยังไงวะเนี่ย ดาโลเสาแปดครับทุกคนแล้วฟรีคิกด้วยครับจะรอดหรือเปล่าครับ จับยังไงเดียวเนี่ยแล้วโอ้เล่นสั้นๆครับทุกคนลูกสูตรหรือเปล่า ยังไงยังไงอู้จนเสา ยังอยู่ครับ
Y aquí llega
มาครับทุกคนสวนดีครับรออะไรอะ เมสันเมาส์เลี้ยงขึ้นไปก่อนเลี้ยงขึ้นไปก่อนแทงดิแทง ได้ปะได้อยู่ มาครับบูโน่บูโน่ออกซ้ายมา ออกซ้ายโอ้โหช้าไปจังหวะเดียวครับทุกคน แล้วจะโดนโต้หรือเปล่า มาครับยังไงโอ้ยหนึ่งสองก็สวยดีครับ วารานวารานช้า หมดแรงแล้วด้วยดิทุกคนทำไงครับเนี่ย โรดิโก้เหรอสวยครับลูกชอใจเย็นครับดึงก่อนโอเค โอ้โห อุตส่าห์ดึงช้าแล้วนะครับทุกคน โอเคได้อยู่ครับลูกชอมาเข้ากลางครับคาเซมิโร่ต่อไปดิ มาดิมาดิอื้อหือช้าอีกแล้วครับ เล่นยากจัดครับทุกคนหมายถึงผมเนี่ยนะเล่นยากจัดแล้วมาครับจะโดนโอเคได้อยู่ครับ โอเคออกไปก่อนครับทุกคน มาครับ ไปริมเส้นครับกานาโชคืนก่อนสวยหนึ่งสองไปดิวิ่งมาเลยครับอ่ะคืนไปก่อนอีกทีนึง ตัวกลางมีครับสวยโอ้โหไม่ตรงครับ แม่ยังไม่ได้ครับทุกคน กะจะแบบว่าหนึ่งสองนิ่มๆแล้วนะ มาออกขวาไปก่อนสวยครับดาโลจิ้มไปดิจิ้มทันด้วยแล้วโอเคได้แล้วครับทุกคนลูกทุ่มนะครับ มาทุกคนนาทีที่แปดสิบหกแล้วผมท้ายเกมแล้วนะ มาดูว่าจะจบแบบนี้หรือเปล่าทุกคนหรือว่ายังไงครับ
Mal la distancia y le ha salido un pase en
มาทุกคน
imposible llegar.
นักเตะเหนื่อยแล้วว่าขออนุญาตเปลี่ยนตัวก่อนนะครับ เอาใครดีทุกคนสำรองมีแอนโทนี กับสกอตแม็กโทมิเนียทุกคนมาเติมเกมรุกเลยแล้วกัน อูเมนูยังไม่อัพค่าพลังเลยว่ะมาเอาแม็กควายลงมาด้วยครับ ตามนี้ทุกคนเปลี่ยนสามตัวนะครับมีแม็กทอมแม็กควายแล้วก็แอนโทนีนะครับ มาทุกคน จะดูว่าผมจะจบที่สกอร์นี้หรือเปล่าหรือว่าจะโดนตีเสมอท้ายเกมนะครับวันนี้ก็ต้องมาลุ้นไปพร้อมกันนะครับ อย่างที่บอกไปทุกคนเล่นไม่เป็นเลยนะครับ มาทุ่มตัวกลางก่อนสวยครับ ตัวกลางมี คืนไปก่อนวนไปก่อนโอเคมาครับ แทงดิครับรออะไรอ่ะแอนโทนีครับผมสำรอง super sub ครับเข้าซ้ายปั่นดิปั่นโค้งโค้งโอ้โห เดอะหมุนครับทุกคนนี่ super sub ครับผมโอ้โหลูกถนัดลูกหากินเลยนะครับเนี่ย หักเข้าซ้ายแล้วปั่นโค้งโค้งเสาสองครับผมแอนโทนีครับ ขึ้นนำเป็นสี่ประตูต่อสองครับทุกคนนาทีเก้าสิบครับ เอาแล้วดักได้อีกแล้วครับทุกคนโอ้โหไม่ได้ครับ มาโอ้ยโดนสวนว่ะ ลามินยามาวะดักดิดักดิดักสวย tackle ครับผม มาครับ ยังไงโอ้โหจ่ายรีบไปหน่อยครับทุกคนทดห้านาทีเลยนะ ลามินยามาอีกแล้วเหรอใจเย็นใจเย็นโอเค
Era buena, sin duda, ¿eh? Pero no encontró.
แหม่เกือบโดนนะทุกคน เป็นนาทีสุดท้ายทุกคนฝั่งเขาได้เตะมุมนะครับก็น่าจะ จบที่สกอร์นี้หรือเปล่าทุกคนมา เตะมุมของผมน่าจะเป็นช็อตสุดท้ายของเกมนี้นะครับเดอะบอยเปิดไปโคไปก่อนสวยครับสวนดีรออะไรอ่ะบูโน่ มาที่เมสันเมาโอเคจบเกมทุกคนถือว่าประเดิมได้แบบ ก็ถือว่าดีสำหรับผมนะครับทุกคนชนะไปสี่ประตูต่อสองนะครับสำหรับฟูลแมนยูลุยแรงค์ครับทุกคน พอผิดพลาดประการไหนต้องขอยังไงกันบ้างทุกคนก็ทุกคนคิดยังไงกันบ้างนะครับทุกคนลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาหน่อยนะครับว่าฝีมือผมเป็นยังไงบ้างหรือว่าต้องปรับแก้ตรงไหนกันบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับและก็คลิปต่อไปนะครับทุกคนอยากให้ผมจัด full team ไหนลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ทั้งหมดประมาณนี้ทุกคนผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยเลยกันนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับทุกคนสวัสดีครับ บาย
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted.